สวัสดีครับคุณอุ๊
สวัสดีค่ะพี่เจพี่นุ้ย
สวัสดีจ้าเสียงสดใสเหลือเกิน
สวัสดีค่ะ
เสียงไม่เหมือนคนเจอผีมาเลย
<laughs> มันเจอนานแล้วไงคะ <laughs>
มันเจอนานแล้วนะแล้วเนี่ยผม ผมตามคุณอยู่นะใน Facebook เนี่ยผมยังแอบดูคุณอยู่นะเออ
ขอบคุณค่ะ
<laughs> เป็นไงทำงานเหนื่อยไหมทำงานเหนื่อยไหม
ก็ไม่เหนื่อยค่ะพี่ถ้าเราทำงานที่เรารัก
อ่าฮะ
มันมักจะไม่เหนื่อย
อ่าโอเคยังไงก็สู้ๆกับการงานแล้วกันเพราะว่าผมเนี่ยเป็นคนสู้ชีวิตเหมือนกันนะหลายๆคนผมชอบดูคนที่สู้ชีวิตเนี่ยเออยังไงก็ต้องสู้ไว้เนาะสักวันหนึ่ง
ค่ะ ขอบคุณค่ะพี่เจ
จะมีแต่คำว่ารวยรวยรวยสำหรับคนที่สู้ชีวิตต่อไปนะครับผมอ่ะเรื่องราวของคุณอุในวันนี้นะฮะเป็นเรื่องที่บอกว่าบ้านของเขาเรามาอยู่เองเกิดขึ้นเมื่อไหร่ครับ
<laughs> ค่ะ ค่ะ นานมากแล้วค่ะพี่ตั้งแต่หนูอยู่มปลาย
อืม ตั้งแต่อยู่มปลายเลยเหรอ
อ่า ใช่ค่ะ
อ่าฮะเกิดขึ้นที่บ้านที่เราอยู่ปัจจุบันไหม
เป็นบ้านตากับยายค่ะเป็นบ้านที่หนูอยู่มาตั้งแต่เด็กเลย
อ๋ออยู่จังหวัดอะไรครับบ้านหลังนี้
อยุธยาค่ะเสนา
ที่ อยุธยาอำเภอเสนานั่นเองนะฮะอ่ะ
ใช่ค่ะ
ว่ามาเลยครับเรื่องราวเป็นมายังไงครับคุณอุ
หนูต้องบอกก่อนว่าบ้านตากับยายหนูเนี่ยเป็นบ้านไม้ชั้นเดียว แล้วก็ยกพื้นสูงค่ะ
เป็นบ้านไม้ชั้นเดียว
แล้วตายายเนี่ย ใช่ตายายเนี่ยจะไม่จะไม่ตอกตะปูพื้นพื้นไม้ค่ะที่เราเดินอะ
ครับผม
เพราะว่าเวลาน้ำท่วมเราจะได้ยกพื้นขึ้นเพื่อหนีน้ำไม่ให้มันท่วมอย่างเงี้ยค่ะ
หมายถึงพื้นอะไรพื้นที่มันเป็นพื้นชั้นหนึ่งเนี่ยนะ
ใช่ค่ะพื้นบ้านที่เป็นไม้นะคะ
คือ
เป็นแผ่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 น
ลักษณะการยกพื้นเนี่ยคือการยกพื้นลอยสูงเลยถูกต้องไหมข้างล่างเป็นใต้ถุน
ใช่ค่ะ
อ่าเป็นเหมือนชาวอยุธยาที่จะทำบ้านทรงเนี่ยเพราะว่าน้ำจะท่วมในทุกๆปีอยู่แล้วถูกต้องไหม
ใช่ค่ะ
อ่าแล้ว แผ่นเนี่ยไม่ถูกตอกตะปูวางไว้เฉยๆเลย
ใช่ก็วางแบบมันก็จะมีคานแล้วก็วางแผ่นต่อแผ่นต่อแผ่นแล้วมันก็จะมีร่อง
เออวางไว้ เอาเหรอเออผมเพิ่งรู้นะเนี่ยเขาทำกันแบบนี้เหรอ
ใช่ค่ะบ้านหนูก็ยังเป็นอย่างนี้อยู่นะ <laughs>
เออเออเออ เออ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 แล้วยังไงต่อแล้วยังไงต่อ
เหมือนเหมือนเหมือนคล้ายๆแบบเรื่องแม่นาคเงี้ยพี่ที่แบบไม้มันวางแล้วมันก็จะมีร่องให้เรามองเห็นได้ถุนอย่างเงี้ยค่ะเป็นกระดานต่อกันแผ่นแผ่นแผ่น
เออ อ่าอ่าอ่า ครับ
ทีนี้เหตุมันเกิดก็คือ
อืม
ตอนนั้นหนูอยู่ม หก มันเป็นช่วงที่เราจะ
ครับผม
เอนทานหรือว่าแอดมิชชั่นเข้ามหาลัยอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าฮะ
แต่ว่าตอนนั้นน่ะหนูไม่ได้ตั้งใจจะเข้ามหาลัยอะไรเลย
ครับ
คือ ตั้งใจว่าจะเรียนปวสเพราะว่าคิดว่ามหาลัยเนี่ยบ้านหนูไม่มีตังค์ส่งแน่นอน
อืม
แต่มีเพื่อนสนิทที่แบบเรียนกันมาตั้งแต่เด็กอะค่ะ
ครับ
เขาบอกว่าเออแบบมึงหัวดีอะมึงควรจะไปแบบมหาลัยอะไรเงี้ย
อือฮึ
ลองยื่นดูไหมถ้าไม่ติดก็ไม่ต้องเรียน
อืม
แต่ถ้าติดก็เออถือว่าโชคดีอะไรเงี้ย
ครับผม
แต่ตอนนั้นหนูก็คิดว่าอืมก็ลองดูมันก็ไม่ได้เสียหายอะไร
อืม ครับ
ถ้าได้ก็เรียนถ้าไม่ได้ก็ไม่เรียนก็ไปเรียนปวสเอา
อืม ครับ
ทีนี้เพื่อนก็ยื่นให้ค่ะแต่เพื่อนก็ถามว่าเออมึงอยากได้คณะอะไรอะไรอย่างเงี้ยด้วยความที่หนูแบบตอนเด็กๆก็เห็นพ่อแม่ทำงานก่อสร้างที่หนูทำงานทุกวันเนี้ย
ครับ อือ ๆ ๆ
แล้วก็เห็นแบบพี่ๆวิศวกรแกก็ชอบแบบปลูกฝังว่าเอ้ยโตมาต้องเป็นอย่างนี้นะมาทำแบบพี่นะได้เงินเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อือฮึ
แต่ด้วยความหนูคิดว่าวิศวกรมันต้องใช้เงินเยอะในการเรียนอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
หนูก็เลยไม่ไม่หวังแต่พอเพื่อนพูดแบบเนี้ยหนูก็เลยพูดบอกเออเอาคณะวิศวะก็ได้มหาลัยไหนก็ได้ยื่นไปเสียอันดับ
อืมอืม ครับ
ได้ก็เรียนไม่ได้ก็ไม่เรียน
อือฮึ
เวลาผ่านไปประมาณอาทิตย์หนึ่งแต่หนูก็จำไม่ได้นะพี่หนูประมาณนี้แหละอาทิตย์หนึ่ง
ครับ
หนูนอนและ
อืม
ดึกดึกเหมือนกันประมาณสี่ห้าทุ่ม
ครับ
บ้านหนูอ่ะไม่มีคอมพิวเตอร์
อือฮึ
ที่ไม่มีอินเทอร์เน็ต
อืม
แต่บ้านเพื่อนอ่ะเขาก็จะมีตังค์หน่อยเขาก็จะมีเขาก็ไปเปิดผลอ่า admission นะคะ
ครับ
แล้วก็โทรมาเลยแล้วก็ว่าเฮ้ยมึงมึงติดมหาลัยนะอะไรอย่างเงี้ย
อืม อือฮึ
เออหนูก็ดีใจ <laughs> เผลอดีใจไม่เฉยเลย
อา อา
แล้วก็คุยต่อยาวๆเลยพี่
ครับ
บ้านหนูเนี่ยหนูจะบอกก่อนว่าบ้านหนูเนี่ยในบ้านอ่ะมันไม่มีการกั้นห้อง
อืม
มันเป็นบ้านโล่งๆเลยแล้วก็นอน
เป็นอือฮึ นอนมุ้ง
นอนแบบมุ้งใครมุ้งมันใช่
อา
<laughs> คือเราจะมองเห็นมุ้งข้างๆแต่แต่ส่วนของหนูเนี่ยหนูจะนอนมุ้งใกล้ใกล้น้องชายหนู
ครับผม ครับ
อ่าแต่หนูอ่ะนอนเป็นมุ้งกระโจมพี่
อืม
มุ้งที่แบบเด็กน้อยนอนนะคะที่มันดึงขึ้นมาแล้วก็กางได้เลย
ครับผม
อืมทีนี้หนูก็นอนหงายท่านอนหงายแล้วก็คุยโทรศัพท์กับเพื่อนว่าเออดีใจว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะในขณะที่คุยกับเพื่อนอ่ะหนูมีความรู้สึกว่ามันมีมืออะลูบที่ฝ่าเท้าเบาๆหนูก็คิดว่าเออมันเป็นแมวหรือว่าอะไรที่มันเดินผ่าน
อืม อืม อือ ๆ ๆ ครับ
หนูก็เลยเอาเท้าอ่ะถีบไปอย่างแรง
ก็ถีบมือนั้นเลย ว่างั้นเถอะ
ก็ ใช่ใช่ก็ถีบไอ้สิ่งที่มันลูบฝ่าเท้าเราอ่ะพี่
ครับ
ก็ถีบไป
อือฮึ
แล้วก็คุยกับเพื่อนต่อ
อืม
ทีนี้ก็สักแป๊บนึงอ่ะพี่ไม่ถึงหนึ่งนาทีอ่ะมันในความรู้สึกหนูอ่ะ
อืม
มันมีมืออ่ะ ล้วงจากข้างนอกอ่ะมาจับนิ้วเท้าเราอ่ะ แล้วก็ค่อยๆโยกค่อยๆโยก แต่หนูก็ยังคุยกับเพื่อนอยู่นะ
ครับ
แล้วหนูก็คิดว่าน้องชายแน่เลยมันต้องแกล้งแน่เลยเพราะว่าเราคุยโทรศัพท์
อือๆ อืม
แล้วก็เลยนึกในใจกูจะถีบมึงอีกสักรอบก่อนนะ
อือฮึ ๆ
หนูก็ถีบไปแรงอ่ะพี่แต่ความรู้สึกอ่ะคือเหมือนมันไม่โดนอะไรแต่มือนั้นมันก็หลุดนะพี่
อือ ฮึ ๆ อืม อืม
ก็คุยต่อ
ครับ
ตอนนั้นหนูไม่ได้คิดว่าเป็นอะไรก็คิดว่าเออน้องอ่ะแกล้ง
อืม
ทีนี้คุยต่อสักพักหนึ่ง
ครับ
มันก็มีมือเนี่ยเหมือนเดิม
อืม
ล้วงจากมุ้งอะค่ะเข้ามาข้างในแล้วก็จับที่เท้าเรา
อืม
แล้วก็ค่อยๆโยกหนูก็นึกในใจเดี๋ยวกูจะเปิดโคมไฟนะ
ครับ
กูจะได้รู้ว่าเป็นมึงในขณะที่คุยไปด้วยอีกมือนึงก็เอื้อมไปเปิดโคมไฟ
อือฮึ อะฮะ
พอเปิดไฟปุ๊บสิ่งที่หนูเห็นนะพี่มันเป็นมือเรียวๆซีดๆยาวๆแบบชักออกจากเท้าหนูไปอ่ะ
อ้อ อ้อ
ในขณะที่หนูเห็นนะพี่
ครับ
หนูก็ทิ้งโทรศัพท์นะแล้วหนูก็เปิดมุ้งวิ่งตามออกไปอ่ะสิ่งที่หนูเห็นคือไม่มีอะไรเลย
อืม อือฮึ
แล้วถ้าเป็นน้องหรือว่าเป็นต่อให้เป็นแมวก็ช่างถ้าวิ่งอ่ะกระดานบ้านหนูจะต้องดัง
ครับ
แต่เนี่ยกระดานก็ไม่ดัง
อืม
คนหนูก็ไม่เห็นหนูก็โวยวายหนูก็แบบหนูก็เหมือนด่าน้องหนูอะมึงเล่นอะไรมึงไม่รู้เรื่องเลยไงกลางค่ำคืนแล้วมึงเล่นอะไรอะไรเงี้ย
ครับ อืม
หนูก็เดินไปที่มุ้งมันหนูก็ไปเปิดมุ้งมันน้องหนูก็ไม่อยู่แล้วหนูก็ไปดูที่ถุนบ้านรถมันไม่มี
อือฮึ ครับ
แสดงว่ามันอะหนีเที่ยวมันไม่อยู่บ้านวันนั้นอะ
อืม ๆ ๆ
แล้วพ่อใหญ่หนูอะเป็นคนที่เอ่อดุนิดนึง
ครับ
กลางค่ำกลางคืนนี่เสียงดังไม่ได้
คือเสียงดังก็เขาก็จะว่าเอา
เขาก็ออกมาจากมุ้ง
อืม
ใช่ใช่เขาก็เขาออกมามึงเป็นอะไรมึงโวยวายอะไรของมึงเนี่ยวิ่งจนบ้านสะเทือนแบบดังไปหมดเลยหนูก็บอกว่าหนูก็เล่าให้เขาฟังว่าสิ่งที่หนูเห็นอ่ะมันคือนิ้วเท้าแบบ
อืมๆ ครับ เป็นมือคนอา
นิ้วมืออ่ะมาจับเท้าหนูใช่
อา
เนี่ยแล้วหนูก็คิดว่าไอ้แชมป์ก็คือน้องหนู
ครับ
แต่หนูออกมาหนูไม่เจอใครเลยเพราะใหญ่ผีหลอกหนูแน่เลย
อืม แล้วพ่อใหญ่ว่าไง?
แล้วแบบตอนนั้นหนูสติแตกพี่
อืม ครับ
เพราะว่าสิ่งที่หนูเห็นคือหนูเห็นกับตาว่ามันเป็นมือคนอ่ะ
อะฮะ
ใช่แล้วแม่ใหญ่ก็ออกมาจากมุ้งก็บอกว่ามันไม่มีใครถ้าเป็นคนก็ต้องวิ่งก็ต้องเสียงดังดิ
เออ ใช่
หนูก็หนูก็ยืนยันว่าหนูเห็น
ครับ
ทีนี้เขาก็บอกว่าเออมันไม่มีอะไรหรอก
อืม
ไปนอนมึงไปนอน
ครับ
หนูก็บอกว่าหนูไม่นอนหนูไม่นอนมุ้งหนูหนูจะไปนอนกับแม่ใหญ่
อืม ครับ
หนูก็ย้ายไปนอนกับแม่ใหญ่พี่
อือฮึ
ทีนี้
ครับ
มันมี กีตาร์อันน้อยๆพี่นึกสภาพกีตาร์ที่ใส่ถ่านแล้วเวลาเราโดนสายกีตาร์มันจะดัง
อะฮะ ๆ
ที่ที่เด็กน้อยชอบเล่นอ่ะพี่
อือ ๆ ๆ ๆ
พ่อใหญ่เขาอะเออหมดเรื่องแล้วเขาก็ปิดไฟนอน
ครับ
ในขณะที่พ่อใหญ่ปิดไฟอะยังไม่เดินเข้ามุ้งนะพี่
อือฮึ
กีตาร์อันนั้นอะมันดัง
อืม
ซึ่งกีตาร์อันนั้นอะอยู่ในตู้กระจกมันไม่มีใครสามารถไปแตะให้มันดังได้
ครับ
แต่ในความคิดคนโตอะเขาก็เออจิ้งจกมันโดนมึงอย่าไปคิดมากมึงบ้าเปล่า
อืม
<laughs> เขาก็ด่าหนู
อืม ๆ อืม
เออก็พ่อใหญ่ก็เปิดไฟแล้วก็เอากีตาร์ออกมาเนี่ยเห็นไหมมันไม่มีอาจจะเป็นจิ้งจงจิ้งจกมึงว่าบ้าคิดไปอะไรเงี้ย
อืม เขาก็เป็นสายพิสูจน์เหมือนกัน
แก
ถูกต้องไหม?
<laughs> ใช่ค่ะพี่เขาก็เปิดไฟดูเลยนะ
เออๆ ครับ
แล้วทีเนี้ยเขาก็บอกว่าเออเก็บมันไม่มีอะไรหรอกเขาก็ถอดถ่านพี่
อืม
ถอดถ่านออกเลยนะ
ครับ
เขาก็ไว้ที่เดิมในตู้กระจก
อือฮึ ครับ
พอปิดไฟนอนได้ไม่ถึงห้านาที
อืม
มันดังอีก
ครับ
คือมันดังเองเลยในขณะที่มันไม่มีถ่านมันเป็นไปไม่ได้
มันเป็นกีตาร์กดปุ่มใช่ไหม ถูกต้องไหม เป็นแบบของเด็กที่มันใส่ถ่าน
มันเป็นกีตาร์แบบใช่ใช่ค่ะแต่อันนั้นอะมันไม่ใช่ปุ่มมันเป็นสายซึ่งอะไรโดนมันนิดหน่อยมันก็จะดัง
อะฮะ มันก็จะดัง อือฮึ
หนู
แต่นี่ไม่มีถ่านแล้วก็ยังดังอืม
ใช่หนูก็เข้าใจได้ใช่ใช่ใช่คือมันไม่มีถ่านมันแต่ตอนที่มันไม่มีถ่านแล้วมันดังได้
ครับเออ ดังได้ไงอะฮะ
พ่อใหญ่ก็เลยใช่พ่อใหญ่หนูที่เป็นคนที่แบบหนูเชื่อแหละว่าคนเฒ่าคนแก่เขาก็ต้องเชื่อ
ครับ
แต่ด้วยความที่เราเป็นเด็กสติแตกไปแล้วเขาก็คงไม่อยากให้เรากลัวเนี่ยพี่
ครับ
เขาก็บอกว่าเออมันไม่มีอะไรเดี๋ยวเปิดไฟนอนทั้งคืน
อื
<laughs> ก็เปิดไฟนอนยันเช้าเลยพี่
อ ๆ ๆ ๆ ครับ เปิดไฟยาวเลย อะฮะ
ใช่แล้วทีเนี้ยหนูก็ไม่เคยนอนคนเดียวเลยแล้วหนูก็ติดใจนะว่าสิ่งนั้นน่ะมันคืออะไรหนูก็พยายามแบบถามยายตลอดว่ามันคืออะไรมันคืออะไร
อืม ครับ
เขาก็เหมือนแบบด้วยคนแบบต่างจังหวัดเนาะเขาก็แบบชอบไปดูหมอทรงอะไรอย่างเงี้ยพี่
อือฮึๆครับ
เขาก็ไปดูให้เขาก็บอกว่าไม่มีอะไรเป็นทวดก็คือเป็นพ่อของแม่ใหญ่หนูอะค่ะเขาแบบเขาดีใจแบบลูกหลานเออสอบติดเขาก็มาแสดงความดีใจเพราะว่าลูกหลานแบบไม่มีใครเรียนสูงๆแบบเนี้ยค่ะ
อืม อ๋อ อ๋อ แล้วมัน
อืม
แล้วมานวดนิ้วให้ทำไมเนี่ย
ไม่พี่นวดอะคือไม่ได้นวดนะคือเขามาจับปลายเท้าเราเบาๆ
เออ มาจับโยกอะ อะฮะ
ใช่มาจับโยกซึ่งหนูอะคิดแต่ร้อยเปอร์เซ็นต์ยังไงมันต้องเป็นคน
ครับ
แต่พอเรามองกลับมาถ้าเป็นคนวิ่งหนีหนูอะ
อืม อืม
คือในขณะที่เห็นมือแล้วหนูเปิดมุ้งไปเลยอะ
ครับ
ยังไงหนูก็ทัน
อะฮะ ๆ
แต่หนูไม่เห็นอะไรเลย
อือฮึๆ
เสียงกระดานอะไรมันก็ไม่มี
ครับ
นั่นแหละเลยทำให้หนูแบบเชื่อเออมีจริงผีอะยังไงก็มีจริง
อืม เออ เพราะยังไงนี่ก็เป็นบ้านของเขาเนาะ
อันเนี้ย
บ้านเก่าของเขาเนาะ ก็ไม่ผิดที่เขาจะเข้ามาทักทายลูก
ใช่เป็น
ทักทายหลาน ในเมื่อสอบติดแบบนี้อือฮึ
แล้วบ้านหลังเนี้ย บ้านหลังเนี้ยทวดหนูเป็นคนสร้างเองกับมือ
ครับ อ๋อ
ใช่
อือฮึ ๆ ก็เป็นบ้านของเขาเอง
อืม
เขาก็สมควรแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ <laughs> ใช่
เออ
แต่ว่าหลังจากนั้นคือไม่นอนคนเดียวอะไม่เคยนอนคนเดียวเลยทุกวันนี้ก็ไม่นอนเวลากลับบ้าน
ๆ ๆ ๆ ครับ ไม่กล้าแล้วเนาะ
<laughs> กลัว
อะฮะๆ
อืมกลัว
ครับผม อืม โอเค อันนี้ก็เป็นเรื่องราวหนึ่งนะที่เกิดขึ้นกับคุณอุ๊ของเรานะครับ ซึ่งผ่านมานานแล้ว
ค่ะ
แล้วก็ไปอยู่ที่บ้านของ เขาเรียกอะไร ปู่ชวด ตาชวด เขาเรียกอะไรนะ ชวดเฉย
ทวดทวด
ๆ ทวด เออ ก็คือคุณทวดนั่นเองนะครับ
อืม
โอเค
ค่ะ
อะ ยังไงวันนี้ขอบคุณมาก ๆ เลยนะครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะพี่เจั
ขอบคุณคร บ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ